แลบเนี่ยเขาจะวิจัยว่าแบบ ในสนามหญ้าเนี่ยมันมีวัชพืชไหมมีเชื้อโรคหรือเปล่า หรือมีอะไรยังไงเราจะดูแลยังไงเพื่อให้สนามหญ้าเนี่ยมันมันพร้อมที่สุดสำหรับการ support ให้นักกีฬา ที่สนามของเลสเตอร์ที่เขาได้รางวัลแบบมาทุกๆ ปีตลอดทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเขาดูแลสนามกันอย่างจริงจัง ไอ้ตึกข้างหลังพิชชี่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า Sport Turf Academy ก็คือ เป็นแหล่งรวมนักวิจัยที่ดูแลสนามของสโมสร แล้วมันมี Academy ด้วยนะหมายความว่าก็จะมีเด็กๆมาฝึกงานมีอะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้ส่งต่อแล้วก็มีบุคลากรเยอะๆไปดูแลสนามที่เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันว่ามันแบบ มีประมาณ สิบยี่สิบ สนามอะของ ของทั้งแบบเยาวชนตั้งแต่เด็กไปจนโตอะไรแบบนี้ ก็คือเขาเขาดูแลกันเป็นจริงเป็นจัง ซึ่งบุคคลริเริ่มที่ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสนามให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นี่จบด็อกเตอร์เรื่องเกี่ยวกับดูแลสนามมาโดยเฉพาะเขามีแลบข้างบนด้วยนะทุกคนแลบเนี่ยเขาจะวิจัยว่าแบบ ในสนามหญ้าเนี่ยมันมีวัชพืชไหมมีเชื้อโรคหรือเปล่า หรือมีอะไรยังไงเราจะดูแลยังไงเพื่อให้สนามหญ้าเนี่ยมันมันพร้อมที่สุดสำหรับการ support ให้นักกีฬา แล้วก็เพื่อให้นักกีฬาเนี่ยเวลาอยู่ในสนามจริงอ่ะสามารถเค้นศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลหนึ่งทีมหนึ่งเกมเวลามันจะออกมาได้มันไม่ใช่แค่นักฟุตบอลในสนามทีมงานสตาฟโค้ชคือแบบเจ้าหน้าที่ทุกคนอ่ะ กว่าแบบกี่สิบกี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้ที่ร่วมด้วยช่วยกันให้ให้ทีมหนึ่งทีมประสบความสำเร็จค่ะ